สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ DUKE Arena sport นะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาดูภาพ render นะครับภาพในจินตนาการของ Toyota Fortuner นะครับคาดการณ์ว่า น่าจะมีการเปิดตัวหลังจากที่ตัว Toyota Hilux Revo นะครับเปิดตัวได้ประมาณหนึ่งปีครับก็คือถ้า ตัว กระบะ Hilux นะครับเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเราอาจจะได้เห็นตัว Fortuner นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับซึ่ง นะครับอาจจะได้เห็นตัว Mild Hybrid นะครับ ซึ่งในทางออสเตรเลียนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับจะมีการเปิดตัว Revo นะครับรุ่น Hybrid นะเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ไทยครับจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูภาพ render นะครับของตัว Toyota Fortuner นะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้ครับเป็น ภาพ render ของ Toyota Fortuner นะครับจะเห็นว่าซุ้มล้อนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับไฟท้ายนะก็มีความ ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงมี โลโก้นะครับ Toyota นะครับอยู่ด้านท้ายนะครับขนาดใหญ่นะแทนตัวสัญลักษณ์นะครับก็เป็นตัวหนังสือแทนนะครับในส่วนด้านหน้านะก็จะเป็นไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับมี guiding light นะแล้วก็ กระจังหน้าก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ Toyota นะ ในส่วนตรงชิ้นไฟตัดหมอกครับกันชนด้านหน้านะก็จะดูแล้วมันดุขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นสี piano black นะแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับมีช่องลมนะครับช่องดักอากาศในส่วนด้านหลังครับกันชนท้ายนะก็จะดูทรงใหญ่ขึ้นนะครับกว่าเดิมนะไฟท้ายอย่างที่บอกไว้ก็จะเป็นไฟท้ายที่ทอดยาวนะครับ นี่ครับด้านหน้านะดูแล้วมันสวยงามนะครับลงตัวนะถ้าออกมาอย่างภาพ render นี้นะครับ ตลาดแตกแน่นอนสำหรับตัว Fortuner ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับนี่ ทั้งภายนอกครับภายในนะภายในนะน่าจะยกตัวรุ่นพี่อย่างตัว Sequoia มานะครับถ้าได้แบบนั้นมานะครับ ค่ายอื่นเนี่ยต้องมีหนาวแน่นอนนะครับถ้ามองไกลๆอย่างเงี้ยครับจะทำให้รถดูเหมือนตรงซุ้มล้อนี้ดูใหญ่ขึ้นนะครับดู ดุขึ้นกว่าเดิมนะครับทั้งด้านหน้านะไม่ว่าจะเป็นตัวไล่ไปตั้งแต่ตัวไฟตัดหมอกขึ้นไปนะครับจนไปถึงด้านบนนะครับ รวมถึงหลังคาก็มีแหลกหลังคามาให้ด้วยนะครับ นะนี่ครับถ้าดูโดยรวมก็ถือว่าออกมาทรงเนี้ยนะครับถือว่าสวยมากเลยนะครับนำมาพร้อมกับแม็กขอบยี่สิบนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูว่าลายแม็กจะเป็นยังไงนะถ้าออกมาเหมือนภาพ render นี้นะเพื่อนๆคิดว่านะ มันจะสวยแล้วก็ แข่งกับรถอย่างคู่แข่งอย่างตัว Isuzu Mu X นะครับตัว Ford Everest นะครับ Mitsubishi Pajero Sport รวมถึง Nissan Terra นะแล้วต้องไปชนกับค่ายรถจากจีนนะไม่ว่าจะเป็นแท้งสามร้อยแท้งห้าร้อยนะครับรวมถึงตัว รถยนต์ไฟฟ้านะครับมาดูกันว่านะ Toyota นะจะมีการผลิตรุ่นไฮบริด ออกมาในรุ่น All New ทั้งตัวกระบะ Hilux แล้วก็ตัว Fortuner นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้ครับ Toyota เขาจะ ขยับยังไงนะครับสำหรับรถ segment นี้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยตัวรถกระบะนะก็โดนทาง Isuzu D-Max นะครับแซงขึ้นไปแล้วนะยอดขายนะครับแล้วก็ตัว Fortuner นะก็โดน Isuzu Mu X นะครับทำยอดแซงขึ้นไปนะ เพราะว่าตอนเนี้ย ตัว Fortuner นี่ยังเป็นโฉมปัจจุบันอยู่นะครับส่วนเรื่องออปชันต่างๆนะก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะสู้ค่าย อื่นไม่ได้นะที่ณปัจจุบันตอนนี้นะนะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับภาพ render ที่ผ่านมาแล้วก็ ตัวรุ่นพี่ของเขาอย่างรุ่นนี้นะครับ ก็ดูแล้วนะมัน ออกมาถ้าออกมาทรงนี้นะจะทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับ ดู ต่างออกไปจากรุ่นเดิมนะครับนี่ รวมถึงแม็กนะครับนี่ถ้า ทาง Toyota นะนำแพลตฟอร์มนะครับ ที เอ็น จี เอ นะครับมาใช้นะในรถตัวทั้งกระบะ Hilux นะแล้วก็ทั้งตัว Fortuner นะครับจะทำให้รถดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับการขับ การขับขี่ก็จะทำให้ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงนี่ครับภายในอย่างที่บอกนะก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับทั้งจอกลางนะแล้วก็จอเรือนไมล์นะครับนี่ ระบบต่างๆนะก็จะ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงภายในถ้าให้มาทรงนี้นะครับ ถือว่าคู่แข่งนะค่ายอื่นๆนะอาจจะต้องมีการปรับตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทาง Ford Everest นะที่มีเทคโนโลยีที่ว่าทันสมัยล้ำสมัยสุดนะตอนนี้ในรถคลาสเดียวกันกับเขานะครับรวมถึง การเปิดตัวของ All New นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะอาจจะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับรวมถึง Isuzu Mu X นะครับน่าจะมีการไม่ได้เชงนะครับดูว่าจะใส่ ออปชันไหนเข้ามาบ้างนะเพื่อที่จะเอาไปสู้กับค่ายรถจากค่ายจีนนะครับแล้วก็คู่แข่งในตลาดของเขาในรถ segment นี้นะครับซึ่งตอนนี้รถ อี วี ก็ถือว่ามาค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับยอดขายค่อนข้างที่จะดีนะครับในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับมาดูกันว่าทางค่ายรถญี่ปุ่นค่ายรถยุโรปนะครับจะมีการปรับตัวยังไงที่ขายในไทยนี้นะครับเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด เหมือนเดิมนะครับ นะอาจจะพ่วงตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเข้ามานะครับ นะตามรายงานที่ออสเตรเลียนะตามสื่อออสเตรเลียนะครับว่าจะมีการเพิ่มตัวแบตเตอรี่นะครับขนาด สี่สิบแปด โวลต์เข้ามานะครับในรุ่น Revo นะที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าที่ไทยไม่รู้ว่าจะนำเข้ามา ขายหรือเปล่านะครับคนไทยจะได้ใช้ไหม นะครับแล้วก็ที่ยุโรปนะจะมีการเปิดตัว Revo นะครับ Hilux Revo นะ จี อาร์ Sport นะครับ Gen สองนะเดี๋ยวดูกันว่าที่เรานะที่บ้านเรานะจะมีการนำเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่ามีการปรับช่วงล่างใหม่นะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด จี อาร์ Sport น่าจะมีแค่ สองจุดแปด นะครับ นี่ครับอย่างภาพ render นี้ก็จะเป็นสีดำนะที่ทำมานะครับก็จะเหมือนกับตัว สีขาวเมื่อกี้นะแต่ว่าไฟด้านท้ายก็จะต่างออกไปนะครับด้านหน้าก็จะดู เลี้ยวขึ้นกว่าเดิมนะครับซุ้มล้อนะก็จะออกมาทรงเหมือนกับตัว Tacoma แล้วก็ Sequoia นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะทาง Toyota น่าจะ ใช้แพลตฟอร์มเดิมหรือว่าเปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็นตัวใหม่นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่เนี่ยเราก็จะได้ รถทาง ทั้งตัวกระบะทั้งตัว Fortuner นะที่กว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็การขับขี่ก็จะ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าข่าวว่าเขาจะใช้แพลตฟอร์มตัวใหม่นี้นะ ที เอ็น จี เอ เอฟ นี้นะครับ เพราะว่าทั้ง Tacoma Sequoia แล้วก็รถรุ่นพี่ในตระกูลของเขาที่ขายที่อเมริกานะครับ ก็ใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะ ทาง Toyota นะครับ มอเตอร์ประเทศไทยนะจะมีการเปิดตัวตัวกระบะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ลากยาวมา แปด ปีแล้วสำหรับตัว Revo นะครับ ก็เปลี่ยนปรับ Minor Change มา ก็ค่อนข้างที่จะหลายรอบแล้วนะครับสำหรับตัว Revo นะครับ รวมถึงตัว Fortuner ด้วยนะครับ ล่าสุดก็เป็นรุ่น Leader นะครับ ก็เป็นหน้าออกจะเหมือนตัว Legender นะครับ นะครับ ก็จะต่างกันตรงโคมไฟใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ในปี สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า นี้นะครับ Toyota จะมีการเปิดตัวรถใหม่นะครับ ออกมาในช่วงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ render นะที่นำมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ว่าถ้าออกมาทรงนี้จะถูกใจสาวกพี่โตหรือเปล่านะครับ แล้วก็รวมถึงออปชันนะ ถ้าได้เหมือนกับรุ่นพี่นะที่ขายที่อเมริกามาทั้งหมดเนี่ย ผมว่านะ ตลาดรถรุ่นนี้ segment นี้น่าจะเดือดแน่นอนนะครับ ค่ายอื่นต้องมีการปรับตัวตามแน่นอนนะ เพราะว่าตอนนี้รถบ้านเรานะก็ถือว่าเข้ามามีค่ายรถนะเข้ามาทำตลาดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ให้พวกเรานะ ลูกค้านะได้ใช้รถที่มีออปชันเยอะนะครับ มีความหรูหราทั้งภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงเหมือนค่ายรถที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่ก่อนนะครับ มีอยู่แต่ก่อนนะ ทั้งแต่ก่อนก็จะมีเฉพาะยุโรปกับญี่ปุ่นนะครับ ค่ายจีนก็เพิ่งเข้ามาทำตลาดนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการพรีวิวนะครับ รถยนต์ Toyota นะครับ รุ่น Fortuner นะ ที่คาดการณ์ว่านะ จะมีการเปิดตัวนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็นำภาพ render นะครับ มาให้ดูนะว่าถ้าเขาออกมาทรงเนี้ยจะถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะครับ ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็คนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกค่ายนี้ หรือว่าจะไปค่ายอื่นนะครับ หรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะเอาโฉมนี้เลยนะครับ หรือว่ารอโฉมหน้านะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ ก็ถ้าจะรอโฉมหน้าก็เก็บตังค์อีกประมาณ หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ได้เห็นแน่นอนครับสำหรับตัว Fortuner นะนะครับ หรือว่าจะได้ใช้ตัว Hybrid ในโฉมนี้นะครับ เพราะว่ามีข่าวว่า Revo นะจะมีการเปิดตัวนะครับที่ออสเตรเลียนะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่น Mild Hybrid นะครับ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เราอาจจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นใหม่เลยสำหรับที่บ้านเรานะครับ ต้องมาติดตามกันดูนะ
อันนี้ก็จะเป็นภาพ render นะครับที่นำมาเท่านั้นนะครับ เป็นภาพในจินตนาการของ Toyota Fortuner นะครับที่อาจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ว่าถ้าออกมาทรงนี้จะถูกใจทุกท่านไหมนะครับสำหรับสาวกของพี่โตนะครับว่า Fortuner รุ่นใหม่นะครับ ซุ้มล้อใหญ่ๆนะครับ ไฟ แอล อี ดี ชุดแต่งไอชุดไฟ แอล อี ดี นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไฟด้านหน้าก็จะยาวนะครับด้านหลังก็จะเป็นยาวมาเลยนะครับคาดเอวมาเลยนะทรงนี้นะจะถูกใจสาวกพี่โตไหมนะครับก็ต้องติดตามมาดูนะว่านะครับทาง Toyota นะจะมีการเปิดตัวกระบะตอนไหนนะครับเรา อีกหนึ่งปีเราอาจจะได้เห็นตัว Fortuner นะครับในรุ่น All New อาจจะมาพ่วงกับตัวแบตเตอรี่นะครับ อาจจะเป็น สี่สิบแปด โวลต์เหมือนตัว Revo ที่จะเปิดตัวที่ออสเตรเลียในปีหน้านี้นะครับ
โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาจจะมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทีมงานของเราด้วยแล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับใครมีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ